สวัสดีครับพี่สันครับ
สวัสดีครับบ้าวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆด้วย
เรา สวัสดีครับเพื่อนๆครับเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่
ใช่
ในทริปนี้
<laughs>
one day trip เอาทริป
อ่าฮะอ่าฮะ
ทริปสั้นๆง่ายๆ
อ่า
เพราะว่าเป็นรถขนาด สามร้อยซีซีเราก็เลยอยากเดินทางที่มัน
ใช่ใช่คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ระยะนิดนึง
ตรงนี้เราอยู่กันที่
เขื่อน
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับจังหวัดนครนายก
ขุนด่านปราการชล นะครับ แม่จะมาช่วงเปิดน้ำเขามาไม่ทัน
โอ้โหน้ำน้อยนิดเดียว
ก็ยังดีมีน้ำให้เห็น
ใช่ ก็ต้องบอกเหตุผลก่อนว่าที่เรามาที่นี่เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าขี่รถขนาดสามร้อยแล้วก็ขี้เกียจนะขี่มาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ คือบังเอิญว่าที่เรามาเนี่ยหนึ่งวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ
ใช่
ซึ่งเราก็คิดว่ารถก็การจราจรไม่มากนักนะครับสองเส้นทางที่เรามาเนี่ยระยะทางเนี่ยมันก็น่าจะพอที่จะประเมิน
ครับ ครับ
ศักยภาพของตัวรถได้
จับ feeling ของรถได้
ใช่ครับ
จับ feeling ของรถได้
แล้วก็สามเส้นทางเส้นนี้มันมีช่วงที่ มีทางตรง
ครับ
ยาวๆกว้างๆพอให้เราได้รู้จักอ่า power ของรถได้บ้างนะครับ
ได้ลองได้ลองรถ ได้ลองรถ นะครับ
เราก็เลยถึงเลือกเอาพื้นที่นะครับที่นี่มาเป็นเป้าหมายสำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับ
ครับ ครับ เป็นไงพี่ MT-03 ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าใช่คือต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วพี่เนี่ยเป็นสาวกของ MT-03 อยู่แล้ว
นี่ขายไปทำไม
เพราะว่าใช้ตัวเดิมอยู่
ขายไปทำไม พี่ก็ใช้อยู่
นะครับใช้ตัวเดิมอยู่ต้องบอกเลยว่าเห็นตัวเวอร์ชั่นปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ ครับ
เห็นปุ๊บเนี่ยน้ำตาไหลเลย
เป็นไงล่ะ
คือทำไมมันหล่อกว่าคันของเราเยอะเลย
หล่อไหมล่ะ
โอ้โห
หล่อเขามีสามสีอ่ะบอกไปเลยมีสีน้ำเงินคันนี้
ใช่ครับ สีน้ำเงินสีเทาเทาเทาล้อส้มนะ
แล้วก็มีสีเทาแล้วก็สีดำ ใช่ทำล้อเทาเทาล้อส้ม
อ่าแล้วก็สีดำนะครับ
ดำล้วน
ใช่ครับ
บอกราคาเลยไหมพี่
อ่า
หรือจะไปไว้ตอนท้าย
บอกไปเลย
บอกไปเลย
หนึ่งแสนเก้า
แปดหมื่น
แปดหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับผม
นะครับ
ได้รถสเปคนี้
ก็
ก็โอเคอ่ะ
ราคา เอ่อแพงกว่าเดิมนิดนึง
นิดนึง
นะครับแต่สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ย โอ้โห
เป็นไงล่ะ
เห็นแล้วแบบ
ว้าว ว้าวไหม
บอกก่อนเลยครับคือหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนไปจากตัวเดิมเนี่ยเอ่อเยอะมาก
อารมณ์มาแล้วอารมณ์ Transformer
ใช่ครับ รวมถึงคุณภาพของ material ด้วยนะ
ครับ
ที่เปลี่ยนไป
ใช่
นะครับ
อ่ะ
แล้วก็อ่ะ
เมื่อเป็นการเสียเวลา
พามาดูเลยดีกว่าว่า
พามาดูรอบคันกันก่อนพี่มา
อ่าฮะมีอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เป็นตากล้องให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะพี่เรามาดูภายนอกกันเป็นรถสไตล์แน่นอนว่าสไตล์
อ่าโอเค นะครับ อ่ะ
naked อะ
ใช่ครับ
นะครับ
คือรถสไตล์นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อเราขี่เดินทางเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงอารมณ์การปะทะของแรงลม
มาเต็มเต็ม
นะครับ นะครับเต็มเต็มก็
คือจริงๆมันก็ปฏิเสธไม่ได้พี่รถมันสไตล์ naked อะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่มันให้ความรู้สึก ดิบๆนะเถื่อนๆนะกับกับกับอารมณ์ที่ได้ขี่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ปกติเราจะเจอแต่รถที่มีเอ่ออะไรอ่ะมีชิล
มีชิล
มีบังมีหลบ aerodynamic นะครับให้เราขี่สบายๆ
นะ ครับ
นานๆจะได้เจออารมณ์อย่างนี้ทีก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมัน
เอ้ยได้ feeling เดิมกลับมาพี่
เออมันน่า fight เว้ย
อ่ะมาจุดจุดแรกเลยนะครับ
นะครับอ่ะ ดูตั้งแต่
เนี่ย ไฟหน้าเป็นไงล่ะ
โอ้โห บอกเลยว่า เห็นแล้วแบบอยากร้องไห้จริงๆเพราะว่า
อย่างกระทันอย่างกระทัน อย่างกระ Transformer
ของเดิมไม่หล่อขนาดนี้นะครับนี่เหมือน Transformer เลยดูครับ
จริงๆเขา เขาเป็น เอ็ม ที เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถในสายของ
โอ้โห
Dark Side of Japan เลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่ แล้วดูหน้ากากดูหน้าไฟสิครับโอ้โห
ครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ
ครับ
รวมถึงไฟหลักเขาอะ
แม้แต่ตัวยึด น็อตอย่างเงี้ยมันแบบ
mono focus เฮ้ย สวย เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตพี่
มัน โอ้โหมันหล่อมากอะ
น็อตเขายังให้มาไม่ขี้เหร่เลยยังยังมีดีไซน์เลย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
คือถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่านะบอกเลยว่าแบบ <laughs> โอ้โหเปลี่ยนแปลงจริง
เขาเติมรายละเอียดเข้ามาให้เราได้ มันมีอะไรที่
เรียกได้ว่าตัวเก่าที่ดูแล้วตรงไหนไม่หล่อตัดทิ้งเอาออกตรงไหนไม่ดีเปลี่ยนใหม่
ครับ นี่นะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนเป็น
นี่อย่างนี้เลยดีกว่า ครับ
แอล อี ดี เหมือนกัน
เท่มากนะครับไฟเลี้ยว
นะครับแอล อี ดี เลยนะนะครับ
นะครับ ชอบครับเฉียวเลย
ผมชอบไฟ
ใช่แล้วอย่าเห็นว่า
เขามากเลย
ดวงแค่นี้เนี่ยแล้วจะไม่สว่างนะครับ
สว่างพี่
สว่างครับขี่สบายไฟสูงยิ่งแบบโอ้โหไปไกลมากเลย
นะ นะครับ
ขี่สบายสบายเลย
เรามาดูต่อ
นะครับถัดมา
อย่างช่วงช่วงหน้าอะ ชุดโช้ค
อ่าชุดโช้คเป็น upside down
upside down ถึงสี่สิบเอ็ด
ครับ
มิลนะพี่
ใช่คือ
เอ้ยชุดโช้คตัวนี้สามสิบเจ็ดมิลขออภัย
อ่าสามเจ็ดมิลครับ
สามสิบเจ็ดมิลนะครับ
คือ รองรับกับการเดินทางกับน้ำหนักตัวรถแล้วน้ำหนักคนขับขี่เนี่ยได้สบายสบาย
ครับ ครับ
นะครับ
เนี่ย upside down ให้
เนี่ยไม่ว่า เรา
upside down หมดเลย
ใช่ แล้วยิ่งขี่ในความเร็วสูงๆนะเวลาเราที่เบรก
นะครับ
เอ บี เอส ด้วย
ครับ เอ บี เอส
อ่า
นะครับ
ตัวเนี้ยคือ เวลาใช้ความเร็วสูงๆอ่ะแล้วเราใช้ Engine Brake ใช้เบรกแรงๆนะครับก่อนเข้าโค้งเนี่ยคือให้ความรู้สึกได้เลยว่า
ฮะ
มั่นใจได้แล้วก็
มั่นใจมั่นใจ
โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ดูแบบนุ่มนวล smooth นะครับมันอาจจะมีความเอ่อ อะไรอ่ะดุดันนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับแข็งกระด้างนะอ่า
ต้อง รถสไตล์เนี้ยเขา Dark Side of Japan จริงพี่
นะมันต้องอารมณ์นี้เนาะ
อารมณ์ dark dark หน่อย
อ่า
นะครับ วงล้อแม็ก นี่
คือ
ล้อแม็กตัวนี้รุ่นนี้จะเข้ากับสีรถเลยนะน้ำเงิน
อ่าฮะ
นะครับเป็นแม็กอลลอย ตัวยางเนี่ยใช้อยู่ร้อยสิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดนะครับ
อ่าฮะ
อืม นะครับมาดูแล้วดู
โอ้โห
ลายประกอบของด้านข้างเขา
ครอบถังน้ำมัน ก็เปลี่ยนโฉมใหม่
ครับ
นะครับดูกว้างขึ้นดูใหญ่ดูดุดันแต่นะครับช่วงเว้าที่รับกับ
ฮะ ดูแน่นเลย ขา
ขาให้เราหนีบเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่งให้ดูว่าเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับแต่ตัวเนี้ยช่วงเนี้ย
นะครับ ก็ดีไซน์มาได้แบบโอ้โหลงตัวมาก
ดูเนี้ยเนี่ยฮะอ่ะเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะว้าวเลยนะพี่
ใช่ครับ
นะครับ
คือตรงนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับมันก็ เป็นเรื่องของหลักพลศาสตร์ด้วยนะเรื่องของแอโรไดนามิกนั่นแหละจริงๆแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
เป็นการที่บังคับทิศทางลมเวลาเราขี่รถเล่นสวนมาเนี่ยไม่ได้ปะทะตัวเราโดยตรง
ฮะ ครับ
ทั้งหมดนะครับก็หลบลมให้เราด้วย
คือ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ทำให้แค่ใหญ่อย่างเดียวนะพี่
ใช่ครับ
เขามีช่องลมอย่างเงี้ย
อ่าหลบลมเพื่อระบายความร้อนได้ด้วยนะครับ
ครับ ให้ลมเนี่ยผ่านเข้าไปแล้วตรงเนี้ยไม่ใช่เป็นตัวตันนะพี่เขาเขามีช่องอากาศ
อ่า ใช่ครับ
ให้อากาศไหลเข้าไปอีกนะ
ไหลโฟลลงมาข้างล่างเข้าสู่เครื่องยนต์ได้อีกนะครับก็ช่วยเรื่องความร้อนนะครับ
ใช่ นั่นแหละบางทีเราอาจจะมองเห็นว่าเอ้ยถังมันดูใหญ่แต่ว่าในความใหญ่ของเขาอ่ะ
อ่า
เขาก็มีการวางระบบ
ทุกอย่างมีเหตุผล
มีเหตุผล
นะครับไม่ใช่ดีไซน์เพื่อความสวยงามอย่างเดียว
ใช่
นะครับมีเหตุผล
นั่นแหละนะครับมันก็เลย
นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันขนาดความจุก็สิบสี่ลิตร
สิบสี่ลิตร สิบสี่ลิตร
นะครับ เมื่อเช้าเติมมา
แต่ช่วงนี้เติมเติมไปจุกนิดนึง
โอ้โหเมื่อเช้าจุกเลยครับเก้าเติมไปเก้าลิตรกว่าสามร้อยกว่าบาท
น้ำมันขึ้น
น้ำตาไหล
<laughs> นี่แต่เมื่อกี้ผมอ่ะเรื่องเอเวอเรสต์การประหยัดเดี๋ยวเข้ามาคุยกัน
อ่าฮะ
ผมเห็นพี่ไทยแล้วว่าเอเวอเรสต์ ในการประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับ
อ่า
ตัวเฟรมเนี่ยเป็นเฟรมเฟรมกลมนะครับ
อ่า
เป็นเฟรมตัวนี้เป็นเฟรม
เครื่องยนต์ครับ
diamond
ได้อ่าใช่ครับ
ฮะเป็นเฟรม diamond นะครับ
เครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับก็เป็น
ก็เดี๋ยวท้าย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 มาส่งท้ายก่อนมาท้ายก่อน
อ๋อท้ายท้ายท้ายก่อนใช่ไหม
ท้ายก็เป็นท้ายไฟแอล
มาดู
อี ดี นะพี่
ครับ
เขาจะดีไซน์แบบ built-in เลย
อ่าฮะ
นะครับตัวนี้มัน มันดีไซน์เหมือนกับเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะ
ใช่ครับ
จะออกลักษณะเหมือนตัว Y อ่ะพี่ นะฮะ
คือเห็นปุ๊บรู้เลยว่า ว่าเป็นของยามาฮ่านะครับ
ท้าย ฮะ ไฟมันจะหลบไปอย่างเงี้ยแต่ว่า
เห็นชัด
มันก็ให้ความสว่างชัดเจนนะ
เห็นชัดนะครับ
เบรกเบรกชัดมาก
นะครับ
นะครับ แอล อีดี
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
นะครับที่ทำออกมารับกับไฟหน้านะครับ
เลี้ยวๆดูแบบเฉียวเฉียว
อ่า ใช่
เลี้ยวๆเฉียวเฉียว
แต่ระวังนิดนึงนะครับเฉียวเฉียวจะเดินเฉียวด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่มันให้ตัวอยู่นะพี่
ใช่แต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นยางแข็ง
ครับ
นะครับมันหลุดมามันดันใส่ไว้ได้
แต่เฉียวมากกระแทกมากก็ไม่ดีครับ
ใช่ครับ
<laughs> นะครับของมันก็ต้องมีหักกันนะ
นะตัวนี้ก็เป็น ก็เป็นก็เป็นตัวหนึ่งจริงๆแล้วถ้า ถ้าบอกทั้งคันนะนะที่รู้สึกว่าถ้าอยากจะอยากจะบอกว่าถ้าเป็นข้อด้อยเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ย
ครับ
ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น อะไรอ่ะ มีความ แข็งแรงหรือว่ามันหลบเข้าไปอีกหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะหรือไม่อะไรยังไงทำให้แบบไม่ต้องมาเดินเนี่ยเดินเฉียวเดินชนอย่างเงี้ย
ที่หลบอีกหน่อยเนาะ ครับ มันต้องมีโอกาส
ใช่ครับ
นั่นแหละนะครับข้างหลังว่าเป็นเฉดสะท้อนแสง
นิดนึง นะแต่ส่วนอื่นโอเค
นะฮะ โอเค swing arm
ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
swing arm ก็ดีไซน์มาก็โอเคนะพี่นะมีบังโซ่มาให้ด้วย
นะครับ ใช่ครับ
โช้คหลังเดี่ยวนะครับ
แล้วก็ รุ่นนี้นะครับที่ต้องดูไว้นะครับนี่นะครับ มีบอกเหมือนเดิมนะครับคือถ้าเราขี่คนเดียว
นะครับ
นะครับ ขี่คนเดียวเติมลมยางหน้าเท่าไหร่เติมลมยางหลังเท่าไหร่นะครับ
ลมยาง ก็มีบอกไว้
ใช่ครับขี่สองคนเติมลมยางหน้าเท่าไหร่ลมยางหลังเท่าไหร่นะครับคือตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยนักขับขี่
ครับ มองข้ามนะ
ไม่ค่อยได้ใส่ใจ
<laughs> มองข้ามเยอะมากเลย
นะครับ อยากจะบอกนิดนึงบางทีพอบางคนเติมลมยางเนี่ย แข็งไปนะครับ
ครับ
แข็งไปปุ๊บเวลาเราขี่ไปมันกระด้าง
ฮะ
ก็ไปโทษว่ารถโชคอัพไม่ดีนะครับหรือบางทีขี่แล้วดิ้น
<laughs> ครับ
นะครับบอกว่าเข้าโค้งโอ้โหไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเกิดจากการเติมลมยางที่ไม่เหมาะสม
เออ แค่ลมยางแค่นั้นแหละ นะครับบางทีมองข้ามไป
นะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วย
ครับ
นะครับ
อ่ะสเตอร์หลังผมเจอไว้สี่สิบสามฟันครับก็บอกไว้เป็นข้อมูลการยางหลังก็ดันลอปนะครับขนาด
อ่า อ่า อ่าฮะ
ขนาด
ร้อยสามสิบมั้งตัวเนี้ย
หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
นะครับถ้าจำไม่ผิด
นะฮะคนขี่อยู่ นะทราบดี
แล้วก็จริงๆอะที่ชอบมากเลยคือชอบแม็ก
แม็กก็สวยนะลงตัวมากเลยพี่
ใช่ ใช่ชอบแม็กมากนะครับ
นะ นะครับด้านล่างก็จะมีอกมาให้อีกนิดนึง
อ่าฮะ
นะครับมีอกมาให้ แล้วตัวที่ทำรับกับตัว body รถเลยก็คือตัวหม้อน้ำที่
ใช่ครับ
เขามี มี
มีตัวดักลมเข้ามานะครับมีแผงหม้อน้ำที่ขนาดที่ลงตัวพอดีนะครับ
ครับ เนี่ยเขาทำรับกันออกมาเลยพี่
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าด้วยความที่ คือ หน้าตาของรถเนี่ยมันสามารถบอกบุคลิกได้นะครับ
เห็นไหม
ด้วยความที่เราเห็นหน้าตาเขาเหมือนกับหุ่นยนต์ดุดันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะ นะครับ
มันก็ให้อารมณ์การขับขี่ที่ ดุดันตามมานะครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้
อืม
ได้ดูรอบรถกันไปแล้วใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
เรามาดู feeling ในเรื่องของท่านั่งกันนิดนึงว่า
โอเค
เป็นยังไงกันบ้าง
บอกเลยว่าที่ชอบมากก็คือ ความสูงจากพื้นถึงเบาะนะครับแค่เจ็ดร้อยแปดสิบมิล
โอ้ไม่สูง
เนี่ยดูดิวางเท้าได้สองข้างเต็มเท้าเลย
เต็มมากเลย
นะครับสบายๆซึ่งรถที่มีน้ำหนักขนาดนี้สำหรับคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับแล้วก็วางเท้าได้แบบนี้เนี่ยคือมันช่วยได้เยอะเรื่องความปลอดภัยเวลาเรา
ครับ คือคนขี่รถอะนะ
ยกรถ
ถ้าเท้าถึงพื้นน่ะคนจะรู้สึกว่ามั่นใจ
ใช่ครับ แล้วก็โอ้โหออกแบบมาได้มาได้แบบ
นั่งไปแล้วเป็นไงพี่
อย่างที่บอกว่าถึงแม้ครอบถังน้ำมันจะทำใหญ่ขึ้นก็ตามนะครับ
ใช่
แต่ว่าพอนั่งเนี่ยจังหวะที่เรานั่งนะครับตำแหน่งของขานะครับของเข่าที่เข้าไปเนี่ยมันจะหนีบพอดี
อืมหนีบรถพอดี
นะครับมันกระชับนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ดักลมเนี่ยเห็นไหมฮะ
มัน
aerodynamic มันจะแบบ
มันก็เลยตัวถังความใหญ่เนี่ยมันก็เลยรับ
อ่า
บล็อกขาพอดีเลยพี่
คือมันจะไม่เหมือนว่าเราขี่ความเร็วสูงๆเนี่ยแล้วลมมันตีแล้วขาเรากาง
ครับ
มันจะไม่มีนะครับมันจะมีแต่ลมเนี่ยกดบีบขาเราเข้าไป
อืม
นะครับ
อืม
รับได้พอดี
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงของเบาะนั่ง
เบาะ
นะครับมีพื้นที่เหลือเฟือ ให้เราได้ขยับ
ให้ขยับ
นะครับ
ได้ relax พี่ ใช่ไหมขี่ไกลๆก็ได้
ใช่
relax บ้าง
ใช่ครับ ถอยตัวมานะครับเวลาขี่สบายๆหรือว่าเวลาช่วงแบบช่วงไหนที่เข้าโค้งเยอะๆนะครับอาจจะเข้ามาติดถังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า อืม นะครับ
ตำแหน่งของ handlebar นะครับ ก็นอกจากเรื่องของตำแหน่งของเอ่อเบาะ ท่านั่งแล้วเนี่ยตัวนี้สำคัญนะครับ
ครับ
ด้วยความที่เป็นรถในสไตล์นี้นะครับมันก็ไม่ได้ก้มหรือหมอบจนเกินไปและขณะเดียวกันก็ไม่ได้สูงชันจนเกินไปนะครับ
ไม่ได้ก้ม ครับ เห็นบอกว่าเขามีการปรับองศาของแฮนด์น่ะ ให้เข้ามาอีกนิดนึง ให้สูงขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
เพื่อให้การควบคุมและนั่งอ่ะ
บังคับเลี้ยวง่ายขึ้น
ได้ขึ้น ใช่
นะครับ
ได้ง่ายขึ้น
แล้วที่สำคัญนะครับด้วยด้วยค่าการบังคับของท่านั่งและก็ตำแหน่งแฮนด์เนี่ยคือถ้าเราขี่ด้วยความเร็วสูงแค่ดึงตัวลงมานิดเดียว
ใช่ไหม
นะครับงอข้อศอกเนี่ยนิดเดียวนะครับ
ครับ
มันก็จะให้ความรู้สึกที่ กระชับ
อืม
เข้ามาแบบโอ้โหเต็มอารมณ์เลยว่า
ครับ
ว่าแบบ มันลงตัวเหลือเกิน
ลงตัว
นะครับ
นะครับ ช่วง ช่วงแฮนด์เป็นไงพี่รู้สึกมันใหญ่หรือมันเล็กไปไหม
อ่าตอนแรกอ่ะก็กังวลอยู่บ้างเพราะว่าด้วยความที่เราเห็นถังใหญ่นะเราก็คิดว่าแฮนด์ใหญ่ตามแต่วันนี้อย่างที่ขี่มาช่วงที่เราซอกแซกเห็นไหมครับจากในเมืองก็มิติมันก็ปกติเลย
ครับ ครับ ครับ
ผ่าน
ช่วง
ซอกแซกมาได้ปกติเลยแล้วก็ที่สำคัญพอตำแหน่งแฮนด์อย่างที่บอกพอมันกลางมาหน่อยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันคุมง่าย
ครับ
มันพลิกรถง่ายนะครับมันพลิกง่าย
อืม นะครับ
สบายๆนะครับ อาจจะมีอยู่นิดเดียวนะครับก็คือตรงในส่วนของเอ่อ ไฟพาร์ทเนี่ย
ไฟพาร์ท
นะครับคือตำแหน่งเนี่ยเขาอาจจะอยู่สูงไปนิดนึงสังเกตว่านิ้วเนี่ยที่เราแตะเนี่ยฮะ
สูง นิ้วมันมันไปกลางนิ้วแล้ว
มันจะเป็นตรงข้อนิ้วข้างบนใช่ไหมครับแต่ถ้ามันอยู่แบบ ข้างล่างใช่ไหมอ่ามันจะง่ายกว่า
อีกนิดนึง อีกนิดนึง แค่นั้นเอง
เพราะบางทีตรงเนี้ยมัน มันเหมือนจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
มันไม่อ่า ถ้าจะใช้บางทีมันเลยต้อง
นะครับ เพราะ
งอมือเข้ามาอีก
ปกติเนี่ยพอเราขับใช่ไหมฮะ เราวางปุ๊บมือเนี่ย hand grip อย่างเงี้ยเราปุ๊บเนี่ยเราแค่ใช้ปลายนิ้วแต่พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องมาใช้ถึงโคนนิ้ว
ครับ เออ มันใช้ถึงโคนนิ้ว
นะครับ มันก็อาจจะไม่ถนัดนิดนึงโดยเฉพาะยิ่งเวลายิ่งเราใส่ถุงมือด้วยนะบางที
อืม ใช่
ความรู้สึกอะแต่อย่างอื่นโอเคครับตำแหน่งไฟสูงไฟต่ำนะครับแตร
นะครับ อืม ฮะ แต่ผมผมมีข้อสังเกตอีกนิดนึง
เอยไฟเลี้ยวเอย
แต่เขาอะอยู่ค่อนข้างลึก
ใช่ลึกลึกอ่า
พอเวลาลึกปุ๊บ พอเวลาจะใช้งานอะ มันคำหายาก
อ่านิ้วมันจะไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ นิ้วจะไม่ถึง
แล้วก็ นะครับ
แค่นั้นเองนะครับแน่นอนรถมันก็ต้องมีจุดนิดนึงแหละ
ใช่ใช่
ไม่มีรถขนาดที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ เพียงแต่ว่าในความรู้สึกนะถ้าเกิดว่าเราขยับตำแหน่ง
อ่า
ไฟสูงไฟต่ำขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมฮะ
ครับ
ไฟพาสนี่ลงมานะครับจะมีพื้นที่ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็
อืม
แตรก็ขยับเข้ามานะครับ
แต่ ใช่
ไฟเลี้ยวก็อยู่ที่เดิมเนี่ยก็โอเคแล้ว
ก็โอเค
นะครับ
เนาะ
เป็นจุด เล็กๆน้อยๆนะครับ
เล็กน้อยๆนะครับแต่ก็นี่แหละเอาเลยเอามาฝากข้อมูล
คือ เรื่องพวกนี้บางทีต้องบอกว่าเวลาเราขี่รถเนี่ย
เพื่อนๆขี่รถกัน
จะให้ผู้ผลิตผลิตรถทุกอย่างแล้วปรับเข้ามาหาตัวเราทั้งหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้ตัวเราเองนะครับจะต้องแบบ
ไม่ได้ ปรับเข้าหารถด้วยนะครับฝั่งนู้นมีอะไรบ้างพี่
ปรับเข้าหารถบ้างนะครับ อ่าฝั่งนี้นะครับก็คือเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกครับ
hazard ละ
hazard นะครับ อย่างที่บอกเตือนกันหลายๆครั้งนะครับไม่ใช่ไฟเพื่อจะไปทางตรงนะครับ <laughs> หลายคนที่ใช้เนี่ยนะครับ
<laughs> ชอบใช้ไฟทางตรงกันมากเลยมันอันตราย
นะครับ คือเราไว้สำหรับฉุกเฉินนะครับในกรณีที่รถมีปัญหาหรือว่าสภาพทัศนวิสัยเส้นการเดินทางไม่ดีนะครับ
ฮะ
ต้องใช้ความเร็วต่ำหรือจอดรถข้างทางนะครับใช้ไฟตัวนี้ในเวลากลางค่ำกลางคืนช่วยได้เยอะ
ฮะ ครับ
นะครับ
อืมนั่นแหละ
แล้วก็ ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบก็คือระยะกระจก
ระยะกระจก
นะครับซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ยรถในสไตล์อย่างเงี้ย จะ ผู้ผลิตหลายๆเจ้านะครับจะไม่ค่อยคำนึงถึงถึง มิติการมองเห็นสักเท่าไหร่
อืม
คือบางทีเห็นแหละแต่ว่ามัน มันรู้สึกแคบไปนิดนึงแต่สำหรับตัวนี้เนี่ย
ครับ มันพอดี
ให้ความกว้างมาที่พอสมควรเลยในการมองเห็นนะครับ
ครับ มองเห็นรถซ้ายขวา
พอเราเห็นซ้ายขวาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยในจังหวะที่เราจะเร่งแซงจะพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
ทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นแค่ชำเลืองนิดเดียวก็เห็นแล้ว
นะ ครับ
นะครับก็
อืมโอเค ก็ถือว่า
โดยรวมนะครับ
เมื่อนั่งไปแล้วก็ก็รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะมีแค่นิดตรงนี้แค่นั้นเอง
อ่า
แค่นั้นนะครับอ่า
แต่แต่จริงๆแล้วอยากจะให้ เนี่ยใครที่ดูอ่ะ หาโอกาสมาลองนั่งดู
มาลองดูนะครับ
แล้วจะรู้ว่าโอ้โหมันกระชับมาก
มันมันจะมันดูอาจจะดูใหญ่แต่ว่ามันจะกระชับยังไงต้องลองมานั่งดู
อ่า ใช่ครับ อ่าแล้วตัวนี้นะครับ
มาดูกัน
หน้าปัดเป็น อะไรนะ
เป็นแอลซี
แอลอี ดีแอล
ดี
ซี ดี เนาะ
นะครับ
ป้าบเปิดขึ้นมา
เป็นดิจิตอลครับ
โอ้โห หล่อมาก
Full Digital
ตัวหนังสือใหญ่ชัดเจน
ครับ
นะครับ
ตั้งแต่ redline
อ่าฮะ
รอบนะพี่เขา
รอบขึ้นมานะครับ
redline ไปถึง หมื่นสามพัน เลยนะ
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้ให้แรงมาสูงสุดที่หนึ่งหมื่น
แล้วก็มี ที
หนึ่ง
่ ที่สี่สิบสองตัวที่หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า อ่า
รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่
รอบนะครับ
ยี่สิบเก้าจุดหก นิวตันเมตรนะครับที่ เก้าพัน รอบ
อ่า
นะครับตัวนี้ก็จะมีอะไรบ้างมีเกียร์
ตำแหน่งไฟบอกเกียร์
มีความร้อน
ครับผม
ม
มีนาฬิกา
ีความเร็ว นะครับ
นาฬิกาอ่า
นาฬิกาตัวใหญ่มากเลยนะ
อ่าใช่ชอบมาก
นาฬิกาตัวบึ้มเลย
ความเร็ว ความเร็วนี่ต้องบอกว่ามีทั้งที่ใช้เป็นระบบกิโลเมตรอ่าต่อชั่วโมงแล้วก็ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ
ครับ ครับ นะครับปรับได้ตรงไหนปรับได้ตรงนี้ครับเขาจะมีปุ่มสองปุ่มอย่างเงี้ย
นะครับ อ่าฮะ
มี sel กับ list ตัวนี้มาครับ reset นะครับ
ครับ
ตัวนี้เรากดได้เลยกดที่ตัว sel นะครับ select นี่แหละนะครับหรือที่เรารู้จักกันก็เซลกันง่ายๆนะครับก็ปรับไปเรื่อยๆมี
อ่า ครับ
โอ ดี โอ
อืม
มี trip หนึ่ง trip สอง
อ่า
trip เนี่ย เราก็สามารถเซตได้พอกดมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็กด reset เลย
อ่ากดแช่นะครับปุ๊บ
ก็จะเป็นศูนย์ละ
อ่าก็จะเป็นศูนย์
นะครับ แล้วเราก็กดไปเรื่อยก็เป็นทิปสองมาละนะครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยเปลี่ยนได้
อืม อืม
เห็นไหมจะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรอยู่พี่แต่ว่าเราต้องมากดค้างตัวที่เซลล์ตัวนี้นะครับ
อ่าใช่ครับกิโลเมตรต่อลิตรละ
แล้วมันจะเปลี่ยนให้เห็นไหม
อืม
มันจะเปลี่ยนให้ครับ
นะครับ
นะครับ ลิตรต่อร้อยกิโลแล้ว เราเลือกเอาได้นะครับ ว่าเราอยากจะใช้ความเร็วแบบไหน
อ่าฮะ
อันนี้ผมเห็นพี่ขี่มาแล้ว
ใช่ครับ
เอเวอเรสในการประหยัดก็อยู่ที่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
ยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรนี่ถามว่าขี่มาความเร็วเท่าไหร่
ครับโอ้ก็มาไม่น้อยนะ มีร้อยสาม ร้อยสอง ร้อยสามตลอดเลยนะพี่
คือเมื่อกี้ผมตั้งมันเป็นไมล์ต่อกิโล
ครับ
ไอ้ไมล์ต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับมันก็ขี่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดถึงเก้าถึงแปดถึงเก้าสิบอ่ะพูดง่ายๆนะครับประมาณนั้นอ่ะแปดสิบเก้าสิบอ่ะ
ครับ ฮะ อืม เนาะ
ไมล์อ่ะ
ครับ
นะครับ ก็คำนวณดูแล้วกันนะครับว่าความเร็วเท่าไหร่
ใช่ ว่าเท่าไหร่ มาดูเครื่องยนต์เขาสองสูบนะพี่
นะฮะ โอ้โหสองสูบแปดวาล์วครับ
สองสูบแปดวาล์ว
<laughs>
นะครับ
คือ บอกเลยว่าด้วยความที่รถที่มี torque เยอะๆอย่างเงี้ย
โอ้ torque เยอะนะ
ให้ความรู้สึกเลยว่า มันเยอะแต่มันไม่ได้กระด้างเว้ย อ่า
มันเป็นผม
มันไม่ได้กระชากแบบกระโชกโฮกฮากนะ
ครับ ลองขี่ เอ็ม ที มาหลายตัว อารมณ์เนี้ยเลยพี่
โอ้โห
อารมณ์ dark dark เลย
ใช่
อารมณ์เขาจะแบบ torque เขาจะดุดุหน่อย
มันต้องมีนะมันต้องมี
ใช่
มันจะไม่เหมือนกับอ่าพวกอ่าประมาณแบบ อ่าสปอร์ตนะครับ
ครับ จะคนละอย่างคนละอารมณ์กันนะครับเนี่ยสองสูบ
เนี่ย อืม
แบบนี้ ดู แล้วก็ ตัวท่อเขา
นะ ก็ส่วนสเปคอื่นๆนะครับก็คิดว่าหลายๆคนนะครับก็คงจะได้ดูนะครับข้อมูล บ้างแล้วนะฮะก็
ครับ นะฮะ ตุน
เราก็รายละเอียดในตัวนี้เราก็ข้ามไปแล้วกัน
ครับ
นะครับ
แล้วก็เรื่องของอัตราส่วนเรื่องของของแรงม้าก็บอกไปเมื่อสักครู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ว่า
อ่าฮะ
torque ขนาดนี้ขี่ออกต่างจังหวัดแล้วมันขี่สนุกพี่
ก็
มันขี่สนุกนะ
สำหรับใครที่จะขี่คิดว่าใช้งานในเมืองได้ไหมสบายมากครับใครจะขี่เดินทางนะครับบอกได้เลยว่าขนาดเครื่องยนต์สามร้อยซีซีขนาดนี้เนี่ยทั่วประเทศคุณไปเถอะ
ใช่
สบายสบาย
จริงๆมันสามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซีด้วยนะ
ใช่ครับ
นะครับ
สบายสบายแล้วก็บอกเลยว่าคุณจะได้รับอารมณ์แบบอ่าเอาตัวปะทะลมโอ้โหมันมากนะครับ
นะ
<laughs> ใครที่อยากจะดักดักหน่อยนะไฟไฟหน่อยนะ
<laughs> ครับ ฮะ เอ็ม ที ศูนย์สาม กับราคาแสนแปดแสนปลายๆอ่ะแสนแปดนะครับ
อ่า อ่า
น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ อยากจะขี่รถเดินทาง
ครับผม
นะครับ เฮ้
อ่ะ
ก็
งั้นก็
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาฝากกัน
ใช่ครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ
ในวันนี้
ทั้งใน Stop Bike
ครับแล้วก็
นะครับแล้วก็ใน Rider Focus
Rider Focus
นะครับ
นะครับ
ก็นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถตัวอื่นมาให้ทราบด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็ช่วงนี้นะครับใครอยากจะ ฝากอะไรตรงไหนก็แจ้งพวกเรามาได้นะครับ
นะครับ
อยากรู้ข้อมูลตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค้นหามาให้
ครับ คืออย่างที่บอกเราจริงๆอ่ะเราเน้นเลยเรื่องของ feeling การขับขี่นั่งไปแล้วเป็นยังไงขี่ไปแล้วเป็นยังไงมากกว่า
นะฮะ ใช่ครับ
นะครับส่วนสเปคอื่นๆรายละเอียด
เพราะทุกคนน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วเนาะหาได้นะครับ
อื่นๆเนี้ย ครับไปดูในเว็บไซต์ได้ในเว็บไซต์ของทางยามาฮ่าเขาก็มีอยู่
ครับผม ครับ
นะครับโอเคในวันนี้เราก็มา ซึมซับกับ MT-03 กันพอ
ครับ
สมควรแล้วพี่
นะ
นะเดี๋ยวเราก็คง
เดี๋ยวต้องไปมีภารกิจไปกันต่อ
หาอะไรกินหาอะไรกิน
ครับผมโอเค
หาอะไรกินในคลิปนี้ลากันไปก่อนครับพี่สวัสดีครับ
ได้ ครับผมสวัสดีครับ